เมืองแห่งการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและวัฒนธรรม ส่งเสริมการค้าชายแดน พัฒนาคุณภาพชีวิตและการสาธารณสุขบนพื้นฐานแห่งความพอเพียง ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจในการดำเนินงานเกี่ยวกับการรักษาความสงบเรียบร้อย การบริหารการปกครองท้องที่ งานทะเบียนราษฎร์ การอนุญาตทางปกครอง และการอำนวยความเป็นธรรม มีพันธกิจในการดำเนินงานได้แก่ การแก้ไขปัญหาโครงสร้างพื้นฐาน การอนุรักษ์ฟื้นฟู ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การป้องกันแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า การพัฒนาอาชีพให้กับประชาชน การจัดสรรที่ดินทำกิน การพัฒนาเศรษฐกิจ ส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยว รวมถึงการเสริมสร้างความมั่นคง และความสงบเรียบร้อยภายในและแนวชายแดน ปัจจุบันว่าที่พันตรียุทธนาเจ้าดูรี ดำรงตำแหน่งนายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน เนื่องจากอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนมีราษฎรหลากหลายชาติพันธุ์ อีกทั้งเป็นอำเภอติดชายแดนประเทศเมียนมา การสื่อสารจึงเป็นปัญหาในการติดต่อราชการ อีกทั้งภูมิประเทศมีความสลับซับซ้อน ต้องใช้เวลาในการเดินทาง รวมถึงความลำบากในการติดต่อราชการที่ว่าการอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จึงมีความมุ่งหวังที่จะให้ประชาชนได้รับการบริการที่สะดวกสบาย รวดเร็ว ด้วยการลดขั้นตอน ลดระยะเวลา และลดภาระให้กับผู้มาใช้บริการ ได้มีการปรับปรุงและจัดสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวกไว้บริการดังนี้ ลานจอดรถกว้างขวาง รองรับผู้มาใช้บริการ ห้องน้ำสำหรับผู้พิการ พื้นที่สีเขียว พื้นที่สำหรับสูบบุหรี่ รถเข็นทางลาด แถบเตือนทางต่างระดับ เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ จุดประชาสัมพันธ์ ป้ายบอกทิศทาง ตู้กดบัตรคิวอัตโนมัติ และน้ำดื่มสำหรับบริการประชาชน มีการคัดแยกขยะ และจัดทำโครงการผ้าป่าขยะ สร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ในพื้นที่ ได้มีการติดตั้งระบบผลิตกระแสไฟฟ้า ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ประเภทบนหลังคา รูฟท็อป และติดตั้งโคมไฟโซลาร์เซลล์บริเวณโดยรอบอาคารที่ว่าการอำเภอ รวมทั้งในห้วงเดือนมกราคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้ร่วมกับสมาคมผู้ประกอบการที่พัก และร้านอาหารบ้านรักไทย จัดหา gift voucher ที่พักฟรีจำนวน 10 ห้อง ให้กับคู่รักที่มาจดทะเบียนสมรส ในห้วงที่กฎหมายทะเบียนสมรสเท่าเทียม ประกาศบังคับใช้ และเป็นช่วงเทศกาลแห่งความรัก ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการให้บริการ ได้มีการจัดทำแบบสำรวจความพึงพอใจ ของผู้มารับบริการ แล้วจึงนำมาวิเคราะห์เพื่อพัฒนาข้อเด่น ปรับปรุงข้อด้อยให้ดีมากขึ้น มีบริการตู้กดบัตรคิว ระบบแสดงคิว การให้บริการโดยไม่พักกลางวัน รวมถึงช่องทางการติดต่อที่สะดวกมากยิ่งขึ้น เช่นโทรศัพท์ ช่องทาง LINE Official Account Facebook ที่ใช้สำหรับการติดต่อสอบถาม การให้คำปรึกษา ลดภาระให้แก่ผู้รับบริการ มีการพัฒนาให้บริการเชิงรุก ออกเคลื่อนที่ให้บริการนอกสถานที่ เช่นการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชน การจดทะเบียนสมรส การจัดทำบัตรประจำตัวให้แก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการ งานสัญชาติเคลื่อนที่ การลงพื้นที่ติดตามผู้ลงทะเบียนหนี้นอกระบบ การจัดตั้งชุดปฏิบัติการประจำตำบล ชุดเคลื่อนที่เร็ว เพื่อให้แก้ไขปัญหาในพื้นที่ได้อย่างทันท่วงที รวมถึงการลงพื้นที่แก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้านต่างๆ ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน มีเป้าหมายในการนำความเห็นของผู้มารับบริการไปปรับปรุง พัฒนาการให้บริการที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่มากยิ่งขึ้น มีการพัฒนาระบบการให้บริการ การอบรมให้ความรู้เพื่อใช้กลไกกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในการให้ความช่วยเหลือราษฎรเป็นการเบื้องต้น เพื่ออำนวยความสะดวกและสร้างความมั่นใจว่า ที่ว่าการอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จะอยู่เคียงข้างประชาชน เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข แก่ประชาชนอย่างรวดเร็ว ทั่วถึง และเท่าเทียม